ช่องแหม่มกะปิ Life in Germany สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะคะ ก็กลับมาเจอกันกับแหม่มอีกแล้วนะคะก่อนอื่นต้องขอโทษนะคะ ด้วยความสดหน้าสดนะคะ วันนี้ตื่นเช้ามากๆนะคะ ตื่น6โมงเช้าแล้วก็รีบไปซื้อของเพราะวันนี้วันเสาร์คนเนี่ยจะไปซื้อของกันเยอะมากๆเลยวันเสาร์คนเฒ่าคนแก่คนที่หยุดงานอะไรก็จะรีบไปกันนะแหม่มก็เลยตั้งใจจะไปตอนร้านเปิดเลยคือ7โมงเช้านะคะ ก็คือเนี่ยรีบๆรีบๆนะคะ ใส่เสื้อผ้าแล้วก็รวบผมรีบออกเลยกลับมาอุ้ยลุงยังไม่ตื่นแล้วก็ยังมีเวลามาทำคลิปต่อดีกว่านะคะ ต่อจากตอนที่แล้วนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวไปฟังกันค่ะว่าเพื่อนร่วมงานของแหม่มเป็นยังไงบ้างนะคะ รับรองว่า ต่อไปนี้ก็จะมีเรื่องเล่าอีกเยอะเลยนะคะ ทุกคนคอยติดตามนะคะ คอยกดกระดิ่งไว้คอยกดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแหม่มนะคะ เดี๋ยวไปฟังกันในคลิปเลยค่ะ ว่าวันนี้มีอะไรมาเล่าต่อนะคะ แล้วนะคะ ก็ตามที่เล่านะคะ ก็ อยากจะมาแชร์มาเล่าประสบการณ์ให้เพื่อนๆพี่ๆฟังนะมานินทาก็ได้เนาะ <laughs> นินทาเพื่อนร่วมงานแม่ยังไม่ทันเริ่มได้ถึงเดือนเลยเนาะนินทาละก็อยากจะมาแชร์ให้ฟังนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะก็ตามที่เล่าไปว่า ก็2คนที่เจอนะตอนเนี้ยเจออยู่2คนก่อนเพราะว่าแขกยังไม่เยอะมากนะคะ ก็ตามที่เล่าไปคนแรกที่เจอเนี่ยเขาเป็นหัวหน้านะคะแล้วเข้าไปวันแรกเนี่ยเจอคำถามนี้แหม่มก็รู้สึกอึ้งนิดนึงนะจะทำได้เหรอไม่เข้าใจอ่ะทำไมเขาเรียกเธอมาทำงานที่นี่ที่นี่งานหนักมากๆเลยนะแล้วเธอก็ตัวเล็กดูสิ เฮ้ยยังไม่ทันได้เริ่มงานเลยอ่ะแล้วเจ้าของโรงแรมเขายังให้ความมั่นใจเรียกเราไปทำแล้วทำไมเขาคนนี้ถึงไม่อยากให้เราทำหรือว่าเราเป็นเด็กเส้น <laughs> อันนี้ขี้โมเนาะจากนั้นคิดว่าโอเคคนนี้เดี๋ยวค่อยปรับตัวกันไปไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็ผ่านงานมาเยอะแล้วผ่านเพื่อนร่วมงานมาเยอะแล้วหลากหลายมากหลากหลายนิสัยหลากหลายแบบมากถ้าจะเจอแบบนี้อีกคนหนึ่งก็คงไม่เป็นไรมั้งแต่เขาย้ำทุกครั้งที่เจอนี่ทำงานกับเขา1อาทิตย์แล้วนะย้ำทุกวันเลยเธอจะทำได้เหรองานมันหนักนะเดี๋ยวเธอคอยดูนะเวลาแขกมา 700-800 คนเนี่ยเธอจะไม่ไหวนู่นนี่นั่นแหม่มก็ เฮ้ยก็เลย ไปพูดกับน้องเจมส์น้องเจมส์อยู่ที่นั่นใช่ไหมคะ ก็น้องเจมส์ มันยากขนาดนั้นเลยจริงๆหรอทำไมเขาคนนี้บอกว่ามาม่าคิดยังไงทำไมไปทำที่นี่เจ้าของที่นี่คิดยังไงทำไมถึงเรียกมาม่าให้ไปทำที่นั่นคือมันยากขนาดนั้นเลยเหรอเจมส์ก็บอก ไม่หรอกมาม่ามาม่าก็เจอที่ยากกว่านี้มาแล้วมาม่าก็อยู่มาตั้งหลายโรงแรมแล้วก็รู้แล้วว่างานยากเป็นยังไงแขกเยอะเป็นยังไงแล้วคนนี้น่ะ เป็นที่รู้จักของในโรงแรมนี้รวมถึงในเครือด้วยว่า เขาเข้ากับคนยากมากๆเพราะเขาเป็นคนที่เป๊ะเป็นคนที่เนี้ยบเป็นคนที่เยอะเป็นคนที่แบบว่าเยอะกว่าเจ้าของอ่ะคือแบบ มันอธิบายไม่ถูกอะเยอะกว่าเจ้าของอะเยอะมากอะอยากสร้างผลงานหรืออะไรอันนี้ก็ไม่รู้นะคะ แล้วหลายๆคนที่รู้จัก คือแหม่มรู้จักคนในเครือนี้เยอะเพราะว่าทำงานมานานเนาะทั้งผู้จัดการทั้งเจ้าของทั้งฝ่ายจัดเลี้ยงอะไรต่างๆนะเขาก็บอกว่าคนนี้เยอะจริง ทีนี้เพื่อนๆคิดว่าแหม่มจะผ่านคนนี้ได้ไหมหรือแขกเยอะงานเยอะได้ไหมอันไหนมันยากกว่ากันเพื่อนร่วมงานที่ดูเหมือนจะยากกับแขกที่ดูเหมือนจะเยอะเกินตัวเล็กรับไม่ได้อะไรอย่างนี้เพื่อนๆคิดว่ายังไงคะแหม่มก็ยังไม่แน่ใจนะว่าจะผ่านตรงนี้ได้หรือเปล่านะตอนนี้ก็ได้1อาทิตย์แล้วเริ่มอาทิตย์ที่2แล้วนะคะอีกคนหนึ่งอยู่ในครัวเป็นกุ๊กแล้วเราเคยรู้จักกันมาก่อนนะคะเพราะว่าแหม่มเคยไปทำแทนเขาเวลาขาดคนที่เขาอยู่อีกสาขาหนึ่งแล้วเธอคอยช่วยเหลือแหม่มทุกคน อย่างเช่นเมื่อวานนะคะหัวหน้าแหม่มคนเนี้ยเขาบอกว่าให้แหม่มอะล้างเครื่องกาแฟเองซึ่งเครื่องกาแฟนี้นะทุกคน ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็หลายหลายแสนบาทเลยนะคะเป็นเครื่องกาแฟที่แพงมากสำหรับเงินยูโรแล้วก็หลายหมื่นยูโรนะคะแพงมากแล้วเธอก็บอกว่าให้แหม่มต้องระวังมากถึงมากที่สุดเลยเพราะว่าถ้าทำอะไรพลาดครั้งหนึ่งเนี่ยเรียกช่างต่อครั้งเนี่ย หลายพันยูโรเลยนะคะก็คือแบบทำให้เรากลัวมากและตกใจมากแล้วแหม่มทำที่อื่นเนี่ยเครื่องกาแฟก็แพงเหมือนกันแต่ไม่แพงเท่าเครื่องนี้ทุกคนเพราะว่าโรงแรมนี้ยังใหม่อยู่นะคะยังไม่ถึง10ปีทุกอย่างก็ยังใหม่หมดทุกอย่างโมเดิร์นหมดเธอก็บอกว่าให้แหม่มเนี่ย ล้างเครื่องกาแฟก็คือ เวลาร้านอาหารใกล้จะปิดเนี่ยนะคะเราจะล้างเครื่องนี้แล้วไปเปิดเครื่องโน้นเพื่อให้ทันเวลาที่เราเลิกงานนะคะเธอบอกว่าฉันเคยบอกเธอแล้วตอนที่เข้ามาวันแรกวันนี้ฉันจะให้เธอทำเองแหม่มก็โอเคได้แต่จริงๆแล้วอ่ะไม่มีความมั่นใจถึง 100% นะคะแต่พอจำได้ว่าใส่โค้ดอะไรกดตัวไหนซึ่งมันเยอะมันหลายขั้นตอนนะทุกคนถ้าใครทำงานหน้าที่เดียวกับแหม่มก็คงจะรู้นะหรือสำหรับเครื่องกาแฟรุ่นก่อนหรือรุ่นไหนมันก็จะล้างแบบใกล้เคียงกันแต่ก็ไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะทุกคนอย่างโรงแรมก่อนนู้นต้องถอดอะไรเยอะมากมายเลยแล้ว เขา ทำโปรแกรมด้วยคอมพิวเตอร์นะทุกคนมันต้องกดต้องอ่านต้องทำตามขั้นตอนผิดนิดเดียวก็โอ้ยออกอะไรก็ไม่รู้เลยนะคะจากนั้นเธอก็บอกว่าให้แหม่มทำเองแล้วเธอก็ไปเลยนะ ให้กดเองป้อนรหัสเองถอดสายเองใส่สายอะไรเองเทกากาแฟเองอะไรเองนะคะฟังแล้วดูเหมือนไม่ยากแต่ไปทำจริงๆใหม่ๆนี่ยากนะทุกคนเพราะว่ามันหลายขั้นตอนมันจำยากแล้วเราก็กลัวผิดด้วยนะคะจากนั้นคนที่เป็นกุ๊กตอนเช้าเนี่ยเขาเห็นคนที่รู้จักกับแหม่มเนี่ยเขาก็แอบมาช่วยแล้วก็แบบเหมือนกระซิบนะกดตัวนี้กดตัวนั้นนะแล้วเธอมาเจอพอดีทุกคนหัวหน้ามาเจอพอดีบอกหยุดเดี๋ยวนี้ที่เป็นกุ๊กคนนี้ก็วิ่งกลับเข้าไปในครัวนะคะเพราะว่าเธอเนี่ยจะออกมาที่ร้านอาหารเป็นบางครั้งบางคราวมาดูบุฟเฟ่ว่าต้องเติมอะไรต้องตักอาหารให้แขกหรือเปล่านะคะอีกวันนึงแหม่มทำกับเพื่อนปิน เพื่อนร่วมงานปินคนละเรื่องกันเลยกับคนนี้นะ ไม่ดูก็คือเขาไม่ใช่หัวหน้าแต่เขาทำงานอยู่ก่อนตั้งแต่โรงแรมเปิดแล้วก็ถือว่าเขาต้องสอนงานเราใช่ไหมคะ เขาไม่สอนงาน เขาบอกว่าอะไรก็ได้ทำไปอะไรก็ได้ทำไปแล้วทีนี้มันแบบไหนดีกว่าทุกคน แล้วเขาเป็นคนที่ทำงานเร็วมากแล้วไม่บอกเราเขาไม่บอกเราเขาทำเองหมดเลยเขาไปขนเครื่องดื่มเองเขาจัดโต๊ะเองเขาเปิดกาแฟเองเขาทำเองหมดเลยคือสิ่งที่เรารู้เราก็ทำเองเนาะจัดโต๊ะช้อนอยู่ตรงไหนส้อมอยู่ตรงไหนอะไรเรารู้หมดแล้วแต่บางอย่างเนี่ยอย่างเช่นเครื่องดื่มเนี่ยมันก็แตกต่างมันมีไม่เหมือนกันทุกโรงแรม เครื่องดื่มที่เราลงไปเอาที่ห้องเก็บเครื่องดื่มเนี่ยนะคะ บางอย่างก็สำหรับบาร์บางอย่างก็สำหรับมื้อเที่ยงบางอย่างก็สำหรับจัดเลี้ยงบางอย่างก็สำหรับมื้อเช้าซึ่งก็จะแตกต่างกันนะคะ คนนี้เขาไม่บอกอ่ะ ถ้าเราถามเขาก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันทำเอง ก็เลยทำให้เราไม่กล้าถามถ้าเราถามเขาปุ๊บเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาทำเองก็กลายเป็นว่าเราไม่รู้งาน แต่ถ้าเราไปทำเอง แทนที่จะเสร็จภายใน 2-3 นาทีกลายเป็น10 นาทีเขาก็จะหงุดหงิดว่าโอ๊ยช้าไม่เป็นไรตั้งไว้ฉันทำเอง ก็เลย <laughs> คิดว่างานนี้ต้องสนุกแน่ๆเลยนะคะทุกคนเจอเพื่อนร่วมงาน2คน2แบบนะคะและนี่ก็คือ1อาทิตย์แรกเข้าอาทิตย์ที่2นะคะมีความตื่นเต้น บางวันก็ได้ไปกับน้องเจมส์นะคะนั่งรถไปกับน้องเจมส์เพราะว่าบางวันเขาเข้างานเวลาเดียวกันกับแม่แม่ก็ไม่ต้องเอารถไปจอดที่สถานีรถไฟปกติแม่ไม่ขับรถเข้าไปเลยนะคะเพราะว่ารำคาญที่จอดรถแต่เจมส์เนี่ยเขาไม่อยากนั่งรถไฟเขาขับรถเข้าไปนะคะนี่ก็คือเรื่องราว คร่าวๆก่อนนะคะจากที่ทำงานใหม่ของแหม่มเนาะเริ่มงาน1อาทิตย์แรกเข้าอาทิตย์ที่2แต่แหม่มยังรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้ทำงานยังไม่เครียดนะคะแต่ต่อไปก็ไม่รู้เพราะว่าแขกเริ่มเยอะขึ้นใครๆก็บอกว่าจะทำได้เหรอที่นี่งานเยอะนะคือทำงานครัวจริงๆมันหนักกว่าเสิร์ฟ ไหมอะแหม่มก็ไม่รู้แต่สำหรับแหม่มบางทีแขก300คนเนี่ยเราอยู่กัน2คนเราต้องทำให้ทันทุกอย่างเลยนะอบผัดแกงทอดจัดบุฟเฟ่รับออเดอร์ที่แขกมาสั่งตรงเอ็กซ์เตชันอะไรอย่างนี้นะคะตรงที่เมนูไข่เมนูแพนเค้กทั้งหลายนะคะเขาก็แล้วคนเนี้ยเขายังไม่เคยเห็นแหม่มทำงานที่ แหม่มทำมาก่อนที่แขกเยอะๆลงทีละ 300-400 คนอย่างเงี้ย แต่เขาบอกว่าเขาเยอะกว่าเขาแขก800คนแล้วพนักงานเสิร์ฟเนี่ยที่นี่นะคะแหม่มไม่รู้ว่าที่เมืองไทยเหมือนกันหรือเปล่าหรือว่ามันเหมือนกันทุกๆที่คะเวลาเราถือจานเนี่ยพนักงานเสิร์ฟนะคะเวลาเราไปเก็บจานเนี่ย ห้ามซ้อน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 แล้วก็แบกไปทีเดียวหรือว่าจับใส่รถเข็นเข็นไปทีเดียวไม่ใช่นะคะเขาก็มีสไตล์ของเขาเขาก็จับ แหม่มจะให้ดูยังไงดีจานเนี่ยนะคะก็จับอย่างนี้แล้วก็ให้เหลือนิ้วโป้งกับนิ้วก้อยไว้ข้างบนแบบนี้นะจานใหญ่นะคะแบบนี้แล้วก็อีกจานหนึ่งให้วางบนนิ้วก้อยกับนิ้วโป้งนี้นึกออกไหม แล้วเราก็ยังเหลืออุ้งมือตรงนี้นะอุ้งมือตรงนี้เราก็ใส่ แก้วนะคะเป็นแก้วน้ำแก้วกาแฟแล้วก็หนีบกับอุ้งมือนี้นี่นะคะนี่ยังไม่พอนะจานใหญ่แล้วใช่ไหมแก้วตรงนี้แล้วจานนี้แล้ว2จานนี้ถ้ายังว่างอยู่เราก็เก็บถ้วยกาแฟซ้อนอีกนะคะนี่หนึ่งมือนะแล้วก็อีกมือนึงก็ถือจานใหญ่ถือแก้วถืออะไรก็แล้วแต่ ไม่มีว่างนะคะแล้วก็เดินไปเดินมาเนี่ยอย่างนี้ตลอดตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้ด้วยนะตรงนี้ก็จานตรงนี้ก็จานตรงนี้ก็จานซ้อนจานแล้วอุ้งมือนี่ก็วางแก้วนะคะนี่คือหนึ่งมือซ้ายนะคะแล้วก็มือขวาก็จาน แล้วก็เดินแบบเร็วนะคะไม่ใช่เดินแบบลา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 นะเดินเร็วเหมือนกับมาราธอนอะรีบเข้ารีบออกรีบเข้ารีบออกเข้าไปถึงก็จึ๊บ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 จะไปวางปุ๊บแล้วออกเลยก็ไม่ได้อีกนะคะต้องเทกระดาษ ต้องเทกระดาษตรงไหนต้องเศษอาหารตรงไหนพลาสติกตรงไหนของเหลวตรงไหนนะคะเช่นกาแฟที่เหลือนมที่เหลือตรงไหนคือต้องแยกด้วยนะคะแล้วทุกอย่างเนี่ยต้องใช้ความเร็วทุกอย่างเขาก็เลยบอกว่าแหม่มทำไม่ได้แน่ๆแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะลูกชายของแหม่มบอกว่ามาม่าทำได้มาม่าทำได้แน่นอนพวกเราเป็นคนขยันนานพวกเราคนไทยเป็นคนขยันอยู่ที่ไหนก็ทำได้ถ้ามาม่าทำงานไม่ดีทำงานไม่ได้ไม่มีคุณภาพบอสของเจมก็คงไม่เรียกมาม่ามาทำที่นี่นี่คือกำลังใจจากลูกแต่จากเพื่อนร่วมงานยังไม่ได้กำลังใจนะคะก็เหมือนกับว่า อย่ามาทำเหอะที่นี่มันทำไม่ได้มันไม่ใช่ที่ของเธอหรือว่ากลัวว่าแหม่มเป็นเด็กเส้นหรืออะไรก็ไม่รู้เพราะว่าตั้งแต่ไปทำเนี่ยทุกวันเลยนะคะบอสของน้องเจมส์เขาก็มาถามว่าเป็นยังไงบ้างชอบไหมดีไหมโอเคไหมยังไงมาดูกันนะคะครบ1เดือนแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังคอยติดตามนะคะแหม่มคิดว่าถ้าแหม่มยังทำที่นี่ได้และทำได้ต่อไปคงมีเรื่องสนุกแน่ๆเลยทุกคนตอนที่แหม่มเข้าเชอราตันใหม่ๆก็ เจอเรื่องแบบนี้เหมือนกันจนได้ออกไป1คนนะส่วนที่นี่เดี๋ยวเรามาดูกันเพราะว่า ยังไม่รู้เนาะเพิ่งเข้าไปอาทิตย์2อาทิตย์แรกก็ยังไม่รู้เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะคอยติดตามนะคะทุกคนกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดเรื่องนินทาเพื่อนร่วมงานนะตอนนี้นะนินทาเพื่อนร่วมงานนะตอนนี้นะตอนเรื่องคนข้างบ้านผ่านไปแล้วเนาะไม่ต้องไปพูดถึงก็แล้วล้นเนาะได้ข่าวว่าเขาสุขภาพไม่ค่อยดีนะคะป้าสอดส่องเป็นคนบอกแหม่มมามีคนถามว่าล้นตอนนี้เป็นยังไงบ้างป้าสอดส่องเล่าให้แหม่มฟังว่าเธอรู้ไหมล้นเนี่ยสุขภาพไม่ดีเลยตอนเนี้ยหมองดโน่นงดนี่งดนั่นแล้วเขาต้องออกกำลังกายแหม่มก็แอบส่องเขาเห็นเขาออกไปวิ่งนะแล้วพยายามเหมือนลดความอ้วนนะเขาผอมลงนะทุกคนแล้วไปวิ่งไปทำงานเมื่อก่อนเขาก็ขับรถไปที่ทำงานเขาอยู่ไกลนะ ที่ทำงานนี้ก็คือทำไมแหม่มรู้เพราะว่าสามีของแหม่มเป็นคนเขียนใบสมัครให้เขาก็เลยรู้ตอนนี้เห็นเขาปั่นจักรยานไปนะนี่เรื่องข้างบ้านเราก็ไม่ต้องเล่าแล้วเนาะเรามาเล่าเรื่องเพื่อนร่วมงานหรือว่าที่ทำงานกันต่อนะคะขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามรับฟังรับชมแหม่มทุกๆคลิปแล้วก็มีคอมเมนต์ให้กำลังใจดีๆและก็คำติให้แหม่มปรับปรุงนะคะแหม่มรับคำติได้นะคะติให้แหม่มปรับปรุงแหม่มจะได้รู้ว่าตรงไหนไม่ดีตรงไหนพลาดตรงไหนควรแก้นะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆขอให้ทุกคนได้งานทำขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะชื่อสวีเดเซนสวัสดีค่ะวันนี้ถ้าอากาศดีเดี๋ยวเราไปย่างกันเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรทานบ๊ายบาย น่ารักไงดูดิ
มาเลเซียโลก
<laughs> หงายตึงเลย ไม่ลงแกเลยไม่ลงแกเลย มีส้มตำแบบไม่เผ็ด ปลาร้า ปลาร้าป้าพัด
แม่ทาน ท้อง
จริง เฮ้ยไม่จริงอยู่เมืองไทยกินปลาร้าไม่เป็น
น้ำพริกน้ำพริก
น้ำมิ้นไปเอาถุงมือขยำ มาหั่นปลา เป็นว่าเผ็ดไหม เขาไม่ค่อยเผ็ดหรอกสำหรับเราเผ็ดมาก แต่อร่อยนะเพราะว่าป้าพัดทำไม่เหม็น
อร่อย
เห็นไหม ปลาร้าป้าพัด ปลาร้าหนองคาย
แต่ว่าเผ็ด
ป้าพัดจะไม่ซื้อปลาร้ามาทำป้าพัดจะเอามาจากบ้านหมดแล้วหมดเลยนี่ขวดสุดท้าย
เสียดายเนาะ
ต้อง
เดี๋ยวถ้าป้าพัดมีวางจำหน่ายขายอีกขอมั่ง
ใช่
ปีนี้ไม่ได้กลับไทยเลย
ปีนี้ไม่ได้กลับไทยหมดแล้ว
ปกติ
เหรอ
สุดท้ายท้ายสุดเลย
อยากจะมาขายเนาะ
โอ้ยเจมส์โชคดีเนาะ
ขยมขยมหน่อยนะ
หอมออกนอกจอ
ไม่ต้องตาม
จับ